อ่ะสวัสดีครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับรายการสุดยอดอาวุธประจำสัปดาห์นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงนะครับ หรือภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า KNU นะครับ ย่อมาจาก The Kariang National Union นะครับผม ก็คือเป็นกลุ่มติดอาวุธนะครับ ชาวกะเหรี่ยงในพม่าที่ทำการสู้รบกับรัฐบาลพม่าตามแนวชายแดนไทยนะครับ มีที่มาสำคัญก็คือเนื่องจากเหตุการณ์ประท้วงการรัฐประหารของประเทศพม่านะครับ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะได้ยินคำว่า KNU โผล่มาเสมอ แล้วก็ KNU เนี่ยก็เป็นตัวแปรหลักนะครับ เป็นหนึ่งในกองกำลังติดอาวุธที่คอยช่วยสนับสนุนนะครับ ประชาชนที่ทำการต่อสู้นะครับ การรัฐประหารของพม่านั่นเองนะครับ โดยฝ่าย KNU นะครับได้ทำการสู้รบกับพม่าเนี่ยมานานนะครับ เกินกึ่งศตวรรษมาแล้วเนี่ยก็คือนับตั้งแต่พศสองสี่เก้าหนึ่งนะครับ โดยมีการร่วมกับกองกำลังย่อยที่มีชื่อว่ากะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับ สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงเนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของนายพลโบเมียมานานกว่า สามสิบ ปีนะครับ ซึ่งได้ตั้งตนเป็นประธานาธิบดีมาตั้งแต่ปีพศสองห้าหนึ่งเก้า ถึงพศสองห้าสี่สาม นะครับ ในเวลาต่อมาเนี่ยนายพลโบเมียเนี่ยถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี สองห้าสี่เก้า ในโรงพยาบาลประเทศไทยนะครับ ในเวลาต่อมาเนี่ยสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงเนี่ยก็ทำการเลี้ยงดูตนเองนะครับ โดยการควบคุมตลาดมืดที่ทำการค้านะครับในบริเวณชายแดนของประเทศไทยนั่นเอง ภายหลังจากการลุกฮือต่อต้านเผด็จการของประชาชนชาวพม่านะครับ ที่เรียกว่าเหตุการณ์ แปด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  ทมิฬเนี่ยซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมปี สองห้าสามหนึ่ง เนี่ยแล้วก็ได้จบลงด้วยการปราบปรามอย่างรุนแรงของรัฐบาลพม่านะครับทำให้รัฐบาลพม่าเนี่ยได้หันไปขอความช่วยเหลือจากจีนเพื่อทำการสู้รบกับกลุ่ม KNU นะครับผม ในเวลาต่อมาเนี่ยรัฐบาลพม่าเนี่ยก็มีการเปิดการเจรจานะครับกับ KNU นะครับเพื่อหยุดยิงแล้วก็ให้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพม่านั่นเอง แต่ว่าฝ่าย KNU เนี่ยก็ไม่ยอมนะครับ เพราะว่าหากทำการยอมแล้วเนี่ยฝ่าย KNU เนี่ยก็ต้องตกอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลทหารพม่าในเวลานั้นนั่นเอง กองกำลังของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ KNU เนี่ยก็มีความอ่อนแอลงมานะครับจากการปราบปรามของฝ่ายรัฐบาล แล้วก็ได้เสียกองบัญชาการที่มาโนพลอไปนะครับเมื่อปี สองห้าสามเจ็ด รวมไปถึงการยอมร่วมมือกับรัฐบาลกองกำลังย่อยนะครับส่วนหนึ่งของกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ เนี่ยที่เป็นกะเหรี่ยงฝ่ายนับถือศาสนาพุทธที่เรียกตนเองว่ากองกำลังกะเหรี่ยงประชาธิปไตยฝ่ายพุทธนั่นเอง โดยกองกำลังกลุ่มนี้เนี่ยจะได้รับมอบอาณาเขตพื้นที่ส่วนหนึ่งนะครับให้ปกครองตนเองเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับที่ยอมร่วมมือกับรัฐบาลนั่นเอง กองกำลังกะเหรี่ยงพุทธนี่เองนะครับที่มีส่วนสำคัญที่ช่วยรัฐบาลทหารพม่ายึดกองบัญชาการ KNU ที่มาเนอพรอได้นั่นเอง เหตุผลที่กะเหรี่ยงกลุ่มนี้เนี่ยอ้างในการเข้ากับฝ่ายรัฐบาลก็คือการถูกเอาเปรียบนะครับความเหลื่อมล้ำและความไม่ได้รับความเป็นธรรมจากฝ่าย KNU นั่นเองนะครับ สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง KNU นะครับกับกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ เนี่ยยังร่วมกันนะครับต่อสู้กับรัฐบาลพม่าต่อไปนะครับโดยจัดตั้งกองกำลังเป็นหน่วยทหารกองโจรขนาดเล็กนะครับสู้ตามแนวชายแดนไทยนะครับผมอันนี้เนี่ยใช้สงครามกองโจร เราจะเห็นได้ว่ากองกำลัง KNU นะครับเป็นกองกำลังที่มีความน่าสนใจนะครับเรียกได้ว่าถ้าเราดูในภาพหลายหลายข่าวจากสำนักแล้วเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ากองกำลัง KNU เนี่ยจะนิยมอาวุธจากประเทศตะวันตกนะครับเช่นใช้ เอ็ม สิบหก ในการเดินสวนสนามหรือการตรวจแถวเป็นต้นนะครับแล้วก็มีปืนกล เอ็ม หกสิบ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่ากองกำลังชนกลุ่มน้อยตามที่สู้กับพม่านะครับจะนิยมใช้ปืนพวก เอ เค สี่สิบเจ็ด อะไรประมาณนี้แต่ว่า KNU เนี่ย จะนิยมใช้ เอ็ม สิบหก นะครับแต่ก็คงมีใช้ เอ เค สี่สิบเจ็ด บ้างในสงครามกองโจรนั่นเองนะครับ ก็แสดงให้เห็นเลยว่ากลุ่ม KNU เนี่ยเขามีการแสดงสัญลักษณ์ชัดเจนว่าไม่ยอมรับการปกครองของรัฐบาลทหารพม่านะครับด้วยการใช้อาวุธจากประเทศตะวันตกเป็นส่วนใหญ่นั่นเอง ขนาดขนาดกองกำลังนะครับถือว่าอาจจะเล็กกว่ารัฐบาลพม่านะครับแต่จากหลายสำนักข่าวเนี่ยเขามองไว้เลยว่าทหารกะเหรี่ยง KNU หนึ่งนายนะครับสามารถสังหารทหารพม่าได้ถึงห้านายนะครับ แล้วก็การฝึกฝนของทหารกะเหรี่ยง KNU เนี่ยเรียกได้ว่าหนักและโหดไม่ต่างกับกองทัพพม่าเลยเพราะว่าเป็นกองกำลังที่คุ้นชินกับพื้นที่ของตนเองเป็นอย่างดีแล้วก็เน้นการทำการสู้รบแบบกองโจรเพราะฉะนั้นแม้ปริมาณคนเนี่ยจะสู้รัฐบาลทหารพม่าไม่ได้นะครับแต่การใช้เทคโนโลยีแบบกองโจรเนี่ยก็ยังเป็นเทคนิคที่มีประสิทธิภาพอยู่นั่นเองนะครับโอเคครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ